วันพุธที่ 25 นะครับ วันนี้ก็ตลาดก็เด้งนะครับ ทั้ง ตลาดเอเชีย ทั้งยุโรปนะครับ ตลาดเด้งหมดอย่างเซ็ตเราก็เด้ง โอ้วันนี้เด้งไป 20 กว่าจุดนะครับ 23 จุด แล้วก็กลับมายืนเหนือ 1,400 ได้นะครับ ตลาดปิดไปบวก 10 จุดนะฮะ ถือว่าโอเคนะครับ ตลาดเด้งให้กับคนที่ มีของเนี่ยได้หายใจหายคอนะครับ ส่วนผมนี่ก็โอ้ยโดนหนักครับ เพราะว่าผมทำเรื่องผิดพลาดตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมา ก็วันพฤหัสผ่านมาเนี่ย ผม ผิดพลาดค่อนข้างจะ สาหัส เพราะว่าผมซื้อ หุ้นผิด เนี่ยครับ ขาดทุนในหมื่นกว่าบาทครับเนี่ยขาดทุนใน 10,500 ครับ เพราะว่า ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมซื้อหุ้นบีกิมตัวเนี้ยในราคา 24 บาท 24 บาท 50 หรือ 10 บาท 40 ผมจำไม่ได้นะครับ หุ้นตัวเนี้ย มันลงมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสัญญาณซื้อยังไม่มีนะครับ แต่ว่าคันมือครับ เหมือนเดิม ปกติเนี่ยหุ้นเนี่ยผมจะซื้อแต่ค่าย 13 นะครับ แต่ผม ไม่ได้ดู กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันรันมาเป็นค่าย 41 ขึ้นมาแล้วผมก็เคาะไปเลยครับ ไม้แรกปึ้ง ผมก็อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย ไปดูอ้าวไม่ใช่นี่ไม่ใช่ค่าย 13 นี่ ซื้อผิดค่ายแล้ว ทำไงอ่ะผมก็เลย ซื้อค่าย 13 เพิ่มอีกไม้หนึ่งทั้งๆที่ซื้อในราคาเดียวกันด้วยนะครับ กลายเป็นว่า เรา overtrade แล้ว เพราะว่าแทนว่าสมมติว่าผมซื้อทั้งหมด 5 ไม้ใช่ไหมฮะ ผมซื้อทั้งหมด 5 ไม้ แต่ว่าผมดันไปซื้อ ในราคาเดียวกันเนี่ย2ไม้แล้ว แทนที่ผมจะซื้อไม้2ในราคาที่แบบ ราคา weight ลงมาเนี่ยผมซื้อตัวค่าย 13 เนี่ยราคา 37 ตังค์ แล้วผมซื้อค่าย 41 เนี่ยราคา 36 ตังค์ แล้วผมก็ไปถัวค่าย 13 ในราคาปิด แล้วซื้อแล้วถัวค่าย 41 ในราคาปิดเหมือนกันครับ 2 เท่ากับว่าผมซื้อเนี่ย 4 ไม้ แทนที่ว่าผมจะซื้อ 2 ไม้ถูกไหมครับ เพราะว่าผมซื้อ 2 ค่าย ทีนี้ก็ ผิดทาง โอ้โห แล้วใหญ่ครับ ติดลบบานเบิก เพราะว่า ตัวอย่างตัวเนี้ย เนี่ยอย่างตัวเนี้ยครับ เอา Windows เนี่ยนี่วันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวค่อยคุยครับ Windows นี่โอ้มีเรื่องเล่าให้ฟังครับ ปวดหัวเลย ก็อย่างตัวเนี้ยครับ เนี่ยผมทุนผมนะฮะ เนี่ยครับผมซื้อ วันที่ 19 นะครับ ทุนผมเนี่ย ไม้แรก36 ตังค์ไม้ที่2เนี่ย34 ตังค์แล้วดูดิครับ ดูดิครับ มันมาปิด ดูดิครับ มันมาปิด เนี่ย มันมาปิด31 ตังค์ครับ เนี่ย ผมขาดทุนเนี่ย4ช่องแล้วนะครับ เนี่ยวันเดียวโดนไป4ช่องแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย พอวันที่2เห็นไหมครับ วันที่2ที่แบบมันซื้อขาย วันจันทร์ มันปิด23ตังค์นะฮะทุนผมเนี่ย33ตังค์นะฮะ34ตังค์ มันปิด23ตังค์เนี่ยผมขาดทุนไป11ช่องแล้วนะครับโดนไปประมาณ2ค่ายเนี่ย ผมโดนไปประมาณ 40,000 กว่าครับติดลบไป 40,000 กว่าเกือบ 50,000 ทำไงชิบหายแล้วทำอะไรไม่ได้ครับแล้วผมก็ วันพฤหัส เนี่ยผมถือตัวนี้อยู่นะครับเนี่ย23บาทผมขอซื้อลูกผมขอซื้อ ตัวแม่เลยนะครับเพราะว่าตัวลูกเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย มันไม่มีให้เล่นครับเมื่อวันพฤหัสนะครับมันค่ายมันไม่มีครับเนี่ย OSP เนี่ยครับเห็นไหมครับไม่ใช่ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้เพิ่งออกซีรีส์มานะครับ เนี่ยมันไม่มีเห็นไหมครับเพราะว่ามันอยู่ประมาณ8ตังค์7ตังค์เนี่ย ผมซื้อไม่ได้เลยครับ8ตังค์7ตังค์เพราะว่ามันเหวี่ยงยากเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ7ตังค์เนี่ยเพิ่งเด้งมาผมก็เลยไม่ซื้อผมก็เลยไปซื้อแม่23ผมไปซื้อที่23บาทแล้วผมก็เนี่ยผมซื้อที่23บาทเนี่ยวันที่ 19ไหมครับเนี่ย23บาท50ผมซื้อที่23บาทแล้วผมก็ทิ้ง23บาทแล้วก็ผมก็เอาตัวเนี้ย OSP ตัวเนี้ย ไปถัวบีกิมอีก วันจันทร์ตอนเย็นราคาปิดทุนผมก็เลยเวทลงมาเพราะวันอังคารบีกิมมันเด้งครับผมเลยออกหมดแล้วก็กลับมาขาดทุนจริงๆครับเนี่ยโดนไป 10,500 บาท 10,000 กับ 500 บาทแล้วก็ที่ทำมาทั้งหมด ทั้งเดือนนะครับตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่24วันผมได้กำไรประมาณ 17,000 16,000 กว่า 17,000 โดนในวันเดียวครับกลับมาเหลือกำไร 6,000 หงุดหงิดมากครับมันไม่ได้อะไรหรอกหงุดหงิดเพราะว่าเราทำความผิดพลาดเองแทนที่เราจะเอาเงินอีกครึ่งหนึ่งอะ ไปซื้อค่ายเดียวกันเนี่ยไว้ถัวแต่ว่าเราดันซื้อ2ค่ายในราคาเดียวกันกลายเป็นว่า4ไม้แรก ที่ผมซื้อก็คืออยู่ในราคาที่ยังไม่ใช่แบบราคาที่เราถัวจริงๆแล้วเนี่ยอีกถ้าเกิดว่าผมซื้อค่ายเดียวเนี่ยผมไม่มีทางเป็นอย่างนี้ครับตัวนี้ดีไม่ดีผมได้กำไรเยอะเลยเพราะว่าผมบริหารผมจัดการวางแผนมาแล้วแต่ว่าพอเราซื้อผิดค่ายปุ๊บเนี่ย4ไม้แรกเนี่ยกลายเป็นว่าอยู่ในราคาที่ว่าเราต้องหาเงินอีกก้อนนึงให้ราคาเท่ากันแต่ว่าผมติดหุ้นตัวอื่นอยู่เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราไว้สำหรับ day trade เนี่ย ผมจะไม่ถอนเงินออกมาจากหุ้นตัวอื่นคือเราซื้อแค่นี้ครับเพราะว่ามันบีบให้เราต้องเป็นอย่างนี้ กลายเป็นว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผิดพลาดหนักอันนี้คือ วันพฤหัสนะครับผิดพลาดก็คือเรื่องแรกก็คือ ซื้อหุ้นโดยที่ไม่ได้ดูซีรีส์2สัญญาณซื้อมันยังไม่ชัดเจนครับผมก็คันมือ เคาะไปแล้วแล้วก็เคาะต่อแทนที่ผมจะคัดทิ้งขาดทุนแค่ 1,500 แต่ผมก็ไม่คัด ช่องเดียวครับซื้อไป 150,000 ไม้แรก36ตังค์ ผมคัดทิ้งไปก็จบแต่ผมก็ไม่ได้คัดแล้วปล่อยลุกลามโดนไป4เกือบ 50,000 ติดลบเกือบ 50,000 ครับดีนะมันเด้งกลับมาให้เราออกได้ครับกลายเป็นติดลบแต่เกิดจริงๆแล้ววันนี้ถ้าเกิดเมื่อวานผมไม่ได้ทิ้งตัวบีกิมนะครับวันนี้ผมก็ได้กำไรนะครับเพราะว่ามันเด้งเลยทุนผมไปอีก แต่ว่า มันสัญญาที่เราต้องออกแล้วครับเพราะว่าเราเล่นไว้ว่าเราต้องออกแล้วเพราะว่าเราเหมือนเราออกจากเราเหมือนเรารอดนะครับจาก 48,000 49,000 กลับมาลบ 1,500 แล้วก็วันนี้ก็ ผมก็ซื้อ เนี่ยครับผมก็ซื้อกลับมาเนี่ยวันนี้ได้กำไรมาเกือบ 3,000 ครับก็ผมซื้อ AEC ผมขายบีกิมไป ช่วงบ่ายๆนะครับแล้วผมก็เก็บ AEC มา ที่09ครับแล้วผมก็ทิ้งไปที่10ได้กำไรมา 1,400 แล้วก็ผมก็ซื้อ KKP มาวันนี้ครับซื้อวันนี้แล้วก็ออกวันนี้เลย ก็ได้กำไรมาก็กลับมา ขาดทุนกำไรครับจาก 11,000 เมื่อวาน ก็ยังขาดทุนอยู่ 7,000 ครับเพราะได้กลับมา 3,000 แล้วสิ่งที่ผมผิดพลาดอีกอย่างของวันนี้ก็คือ นี่แหละ Windows เนี่ยครับ <coughs> ผมดันไปถูผมดันแบบมันไม่รู้จะทำอะไรไม่มีอะไรเล่นครับผมเลยไปซื้อ ลองเข้าไปตะลุย IPO เนี่ย Windows ไม้แรกผมซื้อที่ บาท 49นะครับไม้2ผมซื้อบาท 47เนี่ยแล้วผมก็มาออก บาท 48นะครับขาดทุนไป55 บาทครับค่าธรรมเนียมเนี่ยขาดทุนไป55 บาทเห็นไหมฮะ เพราะว่า ตัว Windows เนี่ย ตัว Windows เนี่ย มันเปิด ภาคบ่ายอ่ะ 1.48 ผมทิ้งหมดเลยครับ ผมทิ้งหมดเลย 1.48 เท่ากับราคาทุนแล้วก็เสียค่าธรรมเนียมดีนะครับเนี่ยถ้าเกิดผมไม่ทิ้งเนี่ยตัวนี้ผมต้องโดนขาดทุน 4,000 นะครับ 4,000 กว่า เพราะมันหายไปเนี่ย11ช่องครับ11ช่องก็ โอ้โห11ช่องไม่ใช่ดิ21ช่องครับ48 38 28 21ช่องครับ21ช่องก็ 4,200 ค่าธรรมเนียมด้วยก็ 4,300 เนี่ยดีครับกลับมาขาดทุน55 บาทเองค่าธรรมเนียมโชคดีที่ผมออกปกติเนี่ยผมไม่เคยเทรด IPO เลยแต่วันนี้ไม่รู้นึกยังไงครับเข้าไปตัว IPO เหนื่อยเลยครับ ก็พรุ่งนี้ก็มีหุ้นให้เทรดนะครับเนี่ยผมทำ list ไว้เนี่ยนะครับแป๊บนึง นี่ผมทำ list ไว้ครับก็มี ที่ผมจะดูก็คือตัวเดิมครับตัวเดิมก็คือตัวนี้ นี่ครับ ACE ครับ ACE นี่ถ้าเกิดหลุดบาท40นี่โอ้โห น่าสนใจเลยครับบาท40นะครับตัวนี้ต้องเฝ้าแล้วก็อีกตัวก็ ไฟฟ้าตัวนี้ครับ ไฟฟ้าตัวนี้ก็ นี่แหละ2.50 บาท ได้ซื้อได้เล่นครับ2ตัว แล้วก็บีกิม ตัวเดิม เนี่ยครับแต่ว่าทรงมันไม่ดีแล้วครับเพราะว่ามันเด้งมาบาทหนึ่งแล้วเนี่ยทุน22บาทเนี่ยเด้งมาบาทหนึ่งแล้ววันนี้ดูดิมันทะลุ24บาทนะครับเห็นไหมครับเนี่ยทะลุ24บาทแล้วก็มันก็กลับมาปิดใกล้ๆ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 ราคาปิดเมื่อวานเห็นไหมฮะเนี่ยขึ้นไปบาทหนึ่งนะครับขึ้นไปบาทกว่าด้วย ขึ้นไปบาทหนึ่งแล้วก็ดูดิลงปิดมา2ช่องครับบวก2ช่อง ก็ตัวอื่นก็ไม่มีนะครับ ไม่มีมี2ตัวแล้วก็มี AV AV อยู่ไหนอ้าว AV เราไม่ได้ใส่เหรอเนี่ย อ๋อมันใส่ไม่ได้แล้วเพราะว่า มันเต็ม ตัวนี้ครับตัวนี้ เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยเห็นไหมครับราคามันหลุด2บาทที่เราคุยกันที่ผมคุยไว้ว่า2บาทผมจะเข้าแล้วบังเอิญว่า ผมไม่ติดบีกิมหมดเลยครับผมเลยเทรดอะไรไม่ได้ผมต้องแก้บีกิมให้จบ แต่ว่าวันที่ผมแก้บีกิมจบเนี่ยหุ้นตัวนี้มันเด้งนะครับอย่างเมื่อวานเห็นไหมครับเนี่ยมันเด้งไป2บาท6ตังค์นะจริงๆถ้าเกิดผมไม่ติดบีกิมตัวนี้ผมได้เงินนะครับเนี่ยผมได้เงินเลย เนี่ยพอผมรับ2บาทเนี่ยผมรับ2บาท วันจันทร์เนี่ยวันอังคารผมก็ได้ตังค์นะครับเนี่ยดูดิผมรับ2บาทเนี่ยผมดูก่อน ดูก่อนครับดูก่อน08ไม่ดีตัวนี้ เนี่ยครับอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีค่าย13ผมก็ดูค่าย01โอ้อย่างนี้ผมต้องซื้อแม่เลยครับเพราะว่ามันไม่มีตัวเล่น มันไม่มีตัวเล่นครับเพราะว่าเนี่ยอย่างตัวเนี้ยมันออกยากครับถ้าเกิดว่ามันอยู่แถวๆ05 06มันออกยากเพราะหุ้นมันต้องเด้งเยอะมาก หุ้นแม่ต้องเด้งเยอะมากครับ DW ถึงจะขยับสักช่องอย่างนี้เราเหนื่อยครับผมก็จะซื้อแม่ไปเลยครับเคาะแม่ไปเลย เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะครับตัวนี้ เนี่ยวัน ไม่ได้ตังค์ครับเนี่ยจะซื้อแม่ซื้อนี่ไม่ได้ตังค์นะครับเพราะว่าซื้อวันที่20เห็นไหมครับ08แล้วมันก็ปิด08เหมือนเดิมเพราะมันไม่ขยับ ดูที่ตัว A ดิ04นี่ครับไม่มีวอลลุ่มไม่มีเห็นไหมครับเนี่ยซื้อขายกันหมื่นหุ้นเอง 50,000 หุ้นเองไม่มีวอลลุ่มครับเนี่ยเล่นไม่ได้อย่างตัวเนี้ยผมต้องซื้อแม่ครับ เนี่ยเดี๋ยวดูค่ายที่ค่ายใหม่ค่ายใหม่ที่ผมปกติผมไม่เคยดูค่ายใหม่นะครับดูที่ค่ายใหม่เป็นไง เห็นไหมครับค่ายใหม่ไม่มีครับ41ค่าย19เป็นไงดูค่าย19เหมือนกันครับ ไม่ขยับ เนี่ย ดูดิครับขนาดหุ้นเด้งเห็นไหมครับเมื่อวาน วันพฤหัสปิด10ตังค์ครับดูดิขนาดว่ามันเด้งนะครับเนี่ยเห็นไหมปิด9ตังค์วันนี้โดนค่าเสื่อมหมด เพราะนั้นเนี่ยผมจะเล่นแต่ค่าย13กับค่าย01ก็มีแค่2ตัว3ตัวนะครับมี KKP ACE แล้วก็ AAV ส่วนตัวนี้ LS นี่ก็ลงเยอะนะครับแต่ว่าตัวเทคนิคอะผมว่ามันไม่ค่อยดี เทคนิคยังไม่น่าสนใจครับ ยังไม่น่าสนใจเพราะมันเด้งมาแล้ว อันก็มีแค่นี้ครับขอบคุณครับ